มนุษย์ที่พอจะฟังธรรมได้และฟังเข้าใจนั้นมีอยู่สามประเภท ประเภทที่หนึ่งต้องเป็นมนุษย์ที่มีทุกข์และผ่านทุกข์มาแล้ว ประเภทที่สองคืออยากพ้นทุกข์แล้ว ประเภทที่สามบารมีที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อนได้มาถึงแล้ว การที่เราคนคนหนึ่งจะได้มารู้เหตุจะได้มาเข้าใจ รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จู่ๆจะมีโอกาสได้มารู้ มันต้องมีเหตุมีปัจจัยมาก่อน อย่างเช่นเด็กเกิดมาแล้วก็เห็นทุกข์ทันที ชีวิตเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยโศก บางทีเราก็อย่าพึ่งไปโทษเวรโทษกรรมโทษฟ้าโทษดินโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ โทษตัวเองน้อยด้อยวาสนาบ้าง ถึงแม้ว่าเราไปเสียเวลาโทษกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ โทษไปมันก็ได้แค่นั้นแหละมันก็อยู่ที่เดิมทุกข์เหมือนเดิมทุกข์นั้นไม่มีส่างซา ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้นบางทีมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นสิ่งที่เราเคยปรารถนามาตั้งแต่ในอดีตปรารถนาที่จะเห็นทุกข์เพื่อหาทางพ้นทุกข์อย่างนี้ก็อาจจะเป็นได้ เมื่อชาตินี้เราได้เกิดมาพบกับทุกข์แล้วเราก็อย่าได้ไปเสียเวลามองดูที่อื่นให้กลับมามองดูที่ใจของเรานี่ ว่าแท้ที่จริงแล้วมันทุกข์เพราะอะไร มองลงไปให้ลึกมองลงไปให้เห็นมองให้เห็นแก่นของทุกข์ ทุกข์ที่ปรากฏอยู่นั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร มันเกิดขึ้นจากใคร จากข้างนอกใช่ไหมคนอื่นสิ่งของวัตถุ หรือมันเกิดขึ้นที่ภายในใจของเราเอง เราต้องหัดแยกมองอย่างนี้ก่อนว่า อะไรคือข้างนอกอะไร คือข้างใน ข้างนอกคือคนอื่นบุคคลอื่นวัตถุสิ่งของเงินทอง สิ่งเหล่านี้เป็นของข้างนอกแล้วเรามาพิจารณาดูว่า ของข้างนอกเหล่านี้หรอกหรือที่มันมีอิทธิพลทำให้เราทุกข์ ของข้างนอกหรอกหรือที่มันเป็นตัวเราของข้างนอกเหล่านี้เรากำหนดเราบังคับมันได้ไหม อย่างเช่นคนอื่นนินทาเราว่าร้ายเรา เราไปบังคับเขาได้ไหมว่าไม่ให้พูดอย่างนี้ ปากมันเป็นปากของเขามันไม่ใช่ปากของเรา เราก็บังคับเขาไม่ได้ เราต้องเข้าใจว่า สิ่งภายนอกมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นมันกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ เมื่อเราเห็นเช่นนี้เข้าใจอย่างนี้ เราจะไปทุกข์กับมันทำไม เราต้องบอกกับใจของตัวเองอย่างนี้ เมื่อเห็นว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นมันไม่มีสาระแล้ว เราก็หันกลับมามองตัวเราที่นี้ ดูสิดูตัวเราเท่าที่เห็นมันก็มีแค่นี้ มันก็ไม่ได้ไปวิเศษวิโสกว่าใคร มันก็มีแค่นี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากเขาคนอื่น มีผมมีขนมีเล็บมีหนังมีขี้มูกขี้ตาเหมือนเหมือนกัน มีหนาวมีร้อนมีเจ็บมีปวดไม่ต่างกัน เมื่อมองดูตรงนี้เสร็จจนเข้าใจในเรื่องของกายเรานี้แล้ว ก็ให้มองลึกลงไปจนถึงใจทีนี้ ผู้ที่จะพอมีทางพ้นทุกข์มีโอกาสพ้นทุกข์และมีสิทธิ์ที่จะพ้นทุกข์ได้ มันต้องมองลงมาจนถึงใจอย่างนี้มันต้องเห็นอาการของใจ ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจมันไปเป็นทุกข์ สิ่งที่จะพอพ้นทุกข์ได้อย่างอื่นไม่มี นอกจากใจนี้ดวงเดียวเท่านั้น